ไอเทมน้องใหม่จากพิณนาราค่ะ กันแดดพิณนาราสูตรผิวบอบบาง เป็นเนื้อครีมสีขาวนะคะ ทาแล้วไม่หนักหน้า ช่วยให้ผิวฉ่ำวาวแบบสาวเกาหลีค่ะ สูตรนี้เด็กตั้งแต่ 3 ขวบใช้ได้นะจ๊ะ ไม่ต้องกลัวเรื่องของการแพ้ มีการทดสอบจากแลบแพทย์ผิวหนัง ว่าไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองจ้า นี่จ้ะ ทาไปเลย ทาหนาๆ ทาฉ่ำๆ โบกเยอะๆเลยนะจ๊ะ หน้าเราเนี่ยในแต่ละวันต้องทากันแดดนะ ไม่งั้นฝ้ากระจุดด่างดำจะถามหา ทาไปอย่างงกจ้า เพราะว่า 1 หลอดราคา 350 บาทส่งฟรี ปริมาณ 30 กรัม คุ้มคุ้ม นี่จ้ะ โบกหน้าเรียบร้อย หน้าฉ่ำแล้ว เอ้า ไปเลยจ้า คอด้วยจ้ะ อย่าลืมนะจ๊ะ หน้าขาวอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องคอขาวด้วยจ้ะ ทากันแดดที่คอด้วยนะจ๊ะ เพื่อป้องกันไม่ให้หน้าลอยหน้าวอกและไม่ให้คอเราดำจ้ะ ทาเข้าไป ทาเข้าไป ลูบจ้ะ ลูบจ้ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ดูสิจ๊ะ ผิวหน้าเป็นยังไงจ๊ะ ใช้จริงรีวิวจริงจ้า พิณนารา กันแดดสูตรผิวบอบบาง 350 บาท ส่งฟรี ตอนนี้มีโปรโมชั่น 2 หลอดเหลือ 599 มีของแถมเป็นเซรั่มน้ำมันมะพร้าวพกพา 1 ขวดด้วยจ้า ช็อปเลยจ้า